คำปายว้าว
ถ้าตำเหมือนแม่ค้าส้มตำมากเลย
เป็นตาแซบเยี่ยมลงโคกนั่นแหละ แซบเว้ย แซบเด้ออืมมาสีแบบนี้แหละมันจะอร่อยอ่ะ สีดำๆแบบนี้นะ
เป็นเริ่มใหม่ก็
โอ้ยมากเลยนะ เอาหมดทำการนัว
ถ้าตำเหมือนแม่ค้าส้มตำมากเลย
ใช่ไหม
อืม
เปิดร้านนะ เปิดร้าน อืม ชิมก่อน อืมเยี่ยมชิมชิมเร็ว
すごいすごい
โอ้ยมาอืม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
เด็กเมืองโอ่ง
จานเดี๋ยวจาน ว้าว โอ้ย
โอเค
โอ้ย เป็นตาแซบหลาย ก็กลัวเป็นพริกขี้หนู ถ้าพริกขี้หนูเราจะเราจะตำไม่อร่อยเลยอ่ะ มันจะขิวเหมือนมัน มันจะขิว
คนอีสานนะ
คนอีสานค่ะพี่
ต้องอร่อยแน่เลย
เฮ้ยแซบแน่นอนพี่ค่ะ มาดูอาหารของเราวันนี้ ปิ้ง อันนี้ยำแบบอีสานยำแซลมอนปาดส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆ อันนี้ลาบแบบอีสานเด้อแต่ใส่แตงนี
พี่นนท์คว่ำคว่ำไว้ที่อันนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
่ส้มตำแบบไม่เผ็ด คำปายเย่.